สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้ม Team เช่นเคยนะครับ อ่ะคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากแต่งทางแล้วเป็นยังไงฮะ อ้าวย่ำก่อนครับย่ำก่อน นี่ รอบนี้ให้อาจารย์เหวียนลงมาเลยเป็นคิวแรก นี่ ให้อาจารย์เหวียงลงเลยฮะ เป็นคันแรกครับ ของวันนี้เนื่องจากว่า เมื่อวานนี้ฝนตกตอนเช้านี่ก็ยังมีฝนลงมาปล่อยๆอีก หลังจากฝนหยุดปุ๊บเราก็ลงมือทำงานกันต่อ คันแรกหัวหน้าติ๋มก็ล่อตะแคงข้างไปแล้ว นี่ก็เลยเปลี่ยนเอาอาจารย์เวียงลงมาแทน เรามาเดิมคันแรกครับ คลิปที่แล้วนี่ ลงไปด้านนู้นเลยไป จมตะแคงอยู่ด้านนู้นนะ อ่ะอาจารย์เวียงใส่ไปสองมุงกีสามมุงกีแล้ว ย่ำอยู่ย่ำอีก นี่ อย่าวิ่งคนละรอบมันก็อยู่ตัวแล้วฮะ เมื่อวานยังวิ่งได้เลย ฝนมาแค่ เมื่อวานตอนเย็นกับตอนเช้า เอ้ ย่ำฮะ ใส่มุงกีหนึ่งก็ย่ำใส่สองสามมุงกีก็ย่ำไว้ อ่านี่ อ่ะ ดูท่าทางการย่ำแล้ว น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะแบบเบิร์ดเบิร์ดสบายสบายฮะ <laughs> คุยไว้เลยยังไม่ทันตักเต็มออกตัวแล้วคุยไว้เลย หมดแน่ฮะ บอแฝดผู้พี่นี่ ผมว่าน่าจะหมดแน่ฮะ สำหรับ บ่อนี้นะดินดานฮะ แต่บ่อแฝดผู้น้องนี่ ยังเหลืออีกเยอะดินยังเหลืออีกเยอะครับมีทั้งหน้าดินทั้งดินดานนะ อ้าวมาดูกันครับ อ่าเหยียบหน่อยนะลูกพี่เหยียบหน่อยดิ อ่าฟังเสียงเครื่องแล้วน่าจะผ่านครับผ่านไปแล้ว อ่า อ้าวคิวต่อไปครับ น้องติ๋มขอแก้มือขอแก้มือ เป็นคิวที่สองฮะ น้องติ๋มขอแก้มือฮะ เมื่อกี้เลยบอกว่าให้อาจารย์เวียงขอเข้าไปก่อน <laughs> ทีแรกเข้าไปคนแรกนี่บอกว่าผมขอเข้าที่สองดีกว่าให้อาจารย์เวียงลงไปก่อน อืม ดินดานี่ผมกะไว้ว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณอีกสัก สามร้อยกว่าเที่ยวนะ น่าจะจบครับดินบ่อนี้บ่อแฝดผู้พี่ ตอนนี้ก็มีแต่รถ บริษัทวิ่งก่อนนะ รถร่วมยังไม่มาเลย เขาคงคิดว่าน่าจะวิ่งช่วง สายๆหรือแดดออกก่อนเพราะว่าตอนเช้ามีฝนตกลงมา ก็เลยยังไม่ทันกันมา วิ่งกันก่อน ให้รถบริษัทวิ่งกันก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้บ้าง เอแต่ง slope ถอยหลังออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ มันหน้าฝนหรือหน้าหนาวผมก็ไม่รู้นะ ฝนยังตกอยู่เลยช่วงนี้ อ้าวพอแล้วมาดูอาจารย์ติมขอแก้มือหน่อย ไปแล้วครับไปแล้ว สบายฮะ โอ้โหเล่นเอาวาวุ่นแต่เช้าเลยอาจารย์ติ๋ม ติดเที่ยวแรกเลย ต่อไปก็ ต้นครับ หัวหน้าต้นครับหัวหน้าต้น ทำอาชีพควบสองตำแหน่งเลยนะ ขับรถล้อขับหกล้อให้ผมแล้วก็ควบตำแหน่งสารวัตรกำนันอีกต่างหาก โอ้โห ขยันอย่างนี้แต่ก็ขออนุญาตผมนะ เวลามีงาน หรือประชุมประจำต้นเดือนนี่ จะขอหยุด เพราะว่าผมรับหน้าที่เป็นสารวัตรกำนันครับว่าอย่างนั้น อ่ะ เรามีคนขับหกล้อดำรงตำแหน่งสารวัตรกำนันมาขับให้ <laughs> ถ้ามีงานส่งเอกสารผมก็ต้องไปฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเข้าใจ แต่ยังรักอาชีพขับหกล้ออยู่ว่างั้น เช้านี้เราวิ่งกันสามคันก่อนฮะ รถร่วมยังไม่มา ฝนตกก็เลยคิดว่าน่าจะทำงานสายก็เลยยังไม่มาอีกสักพักก็คงจะมา เดี๋ยวก็มากันหมดครบทุกคันแหละ ตรงเนี้ยไม่มีหินนะ แต่ถัดขึ้นไปเนี่ยโอ้โห มีหินข้างล่างครับเจาะไม่ค่อยจะเข้าแข็ง หินเป็นก้อนเลยแข็งครับ แต่ตรงนี้ถ้าขุดลึกได้ก็ได้อยู่แต่ด้านบนนี่ด้านซ้ายมือนี่จะแข็งฮะ เจอหินเลยแต่ตรงนี้ถ้าเจาะให้ลึกได้ก็เราเจาะได้อยู่นะ ยังมีรอยยุบอยู่นะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเอาดินใส่เสริมไปเสริมไปเรื่อย ก็จะอยู่ตัวขึ้นแล้วฮะ ทางก็จะอยู่ตัว ยังมีรอยยุบนิดๆหน่อยๆ อ่ะ อย่ามาดูครับ เอ้ยมันจะเบี่ยงมาทางขวามากนะ เอ้ยเอ๊บ ลื่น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  โอ้โห รอสักควันขโมงเลย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวลองอีกประมาณสักคนละรอบนี่ก็แห้งแล้วสบายแล้ววิ่งแบบสบายแล้วฮะ ยังเหนื่อยๆอยู่ อ่ะทำไมถอยมาทำไมอ่ะ ต้องมีรถข้างหน้ามาแน่นอน อ่ะมาจริงๆครับ อาจารย์เบิ้มครับอาจารย์เบิ้มมาแล้ว นี่ครับเนี่ยแหละ เวลาฝนตกนี่ทำให้รถเปล่าผมวิ่งลงข้างล่างไม่ได้ไงก็เลยทำให้ว่าสวนกันเสียเวลา แต่ช่วงนั้นผมวิ่งได้ฮะรถเปล่าจะลงพื้นนาให้รถหนักวิ่งข้างบนครับแต่นี่ฝนมันตก ช่วงนี้ฝนตกก็เลยต้องวิ่งเลนเดียวต้องอาศัยรถนี่แหละเข้าเข้าออกดูจังหวะกันครับ นี่ นู่นหัวหน้าวายก็มาพอดี แดดก็เริ่มออกนะ นี่ต้องรอให้รถ เปล่าเข้ามาก่อน ดูกันครับจังหวะหนัก จังหวะเข้าออกเข้าออกต้องดูกันครับ ถ้าไปตรงกลางด้วยกันนี่ไม่มีทางเลยนะต้องถอยหลังออกกันฮะ นี่เจ้ากันยาวเอาดินมาโปะนะครับเห็นไหม ผมยังเห็นมีรอยยุบๆหน่อยๆอยู่นี่ เอามาใส่เสริมฮะ เดี๋ยวก็วิ่งสบายวิ่งคนละรอบสองรอบก็สบายแล้ว นี่เสริมเสริมสักหน่อยฮะ อีกสักบุ้งกีหนึ่งก็สบายแล้วนี่เกียร์ลงไปแล้ว อ่ะถอยมาครับถอยมาโอ้โหท่อคันนี้ดังจริงๆนะ ดังแสบเข้าหูเลยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ